เธอน่าไม่มีทางทำได้หรอก คำนี้มันยังวนอยู่ในหัวฉันทุกวัน คำดูถูกบางทีมันไม่ได้แค่ทำให้เราเจ็บ แต่มันฝังลึกลงไปเหมือนย้ำว่าเราไม่มีค่า แต่รู้ไหม คนที่ถูกมองข้ามเนี่ยแหละ มักเป็นคนที่กลับมายืนได้สูงที่สุดในวันหนึ่ง ฉันไม่ได้อยากลบคำดูถูก ฉันแค่อยากใช้มันเป็นแรงผลักให้ไปไกลกว่าเดิม ทุกครั้งที่เหนื่อย ฉันจะนึกถึงมัน และพูดกับตัวเองว่า ดูสิว่าคนอย่างฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะบางครั้งสิ่งที่ผลักเราแรงที่สุด อาจไม่ใช่กำลังใจ แต่มันคือคำพูดที่เคยเหยียบเราไว้จนแทบลุกไม่ขึ้น และวันนี้ ฉันลุกขึ้นมาแล้ว ขอบคุณนะสำหรับคำพูดพวกนั้น เพราะมันทำให้ฉันไม่เคยยอมแพ้
ขอบคุณนะสำหรับคำพูดพวกนั้น